สวัสดีครับ พบกับผมนะครับในช่อง YinFinFood พากินพาเที่ยวนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์นะครับ กินเผ็ดเหมือนเดิมนะครับ ผมเจอร้านอาหารตามสั่งร้านข้างหลังครับ นี่ขับมาเจอร้านหนึงเลย อ่าแล้วผมวันนี้ผมจะมากินกะเพราหมูกรอบร้านนี้นะครับ แล้ววันนี้ผมสั่งเป็นพิเศษนะครับ พิเศษเพิ่มข้าว พิเศษเพิ่มหมูกรอบ พิเศษเพิ่มพริกนะครับ วันนี้ เรามากินร้านนี้กันนะครับ ติดตามชมหมูกรอบที่ผมไปกินกันนะครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
น่ากินมาก ดูดู
อืม
ดูดูน่ากินไหม
พิเศษ
ฮะ
อร่อยอร่อยด้วยอร่อยมากเลยอร่อยมากผักแห้งอร่อย
น่ากินไหม ฮะ อร่อยไหม ดูดิ <laughs> ลุมกินกันสามคน
ร้อยหนึ่งคุ้มมากคุ้มมาก
โคตรโหดอ่ะ ดู นี่คือกะเพราหมูกรอบแบบกะเพราถาด
นี่แหละจริงใจ
กะเพราที่จริงใจ
ใช่ไหม อยากได้อย่างนี้ใช่ไหม
อืมอยากได้อย่างเงี้ยโคตรสะใจเลย มีน้ำซุปให้ด้วยโอ้โหแจ่มเลยอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปไว้ขอแบบนี้ครับ
วันนี้นะครับ ผมจะไปกินกะเพราหมูกรอบพิเศษจานนี้นะครับ อันนี้สั่งพิเศษนะครับ ราคาหนึ่งร้อยบาทนี่ครับ
ได้เยอะมาก
โหดมากดูข้าวหมูกรอบดูพริก
นึกว่าสามร้อยอ่ะ
โคตรโหดอ่ะ นี่ เพิ่มความอร่อยกันด้วยซอสพริก ซอสพริกกินกับอะไรก็อร่อย ใส่กันเลย นี่เลย ซอสพริก โหดมาก
อืมดีมาก
ข้าวสองถ้วยอ่ะ
ดีมากเนาะ
ฮะ
ถูกใจ
จานนี้อิ่มทั้งวันอ่ะ นี่นี่นี่พอเราบี้ข้าวเลยนะโหดมากเลยนะ
เดี๋ยวทั้งวันอิ่มถึงพรุ่งนี้ตอนเย็น
โอ้ โหโหดมาก นี่
แล้วหมูกรอบจริงๆ
ใช่ใช่นี่พอผมบี้ข้าวแล้วดูข้าวดิ
เต็มได้
เต็มถาดเต็มถาดโคตรโหด ให้ดูหมูกรอบนะครับหมูกรอบชิ้นใหญ่มากนี่ดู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 กล้องนี้
กรอบเลยกรอบดี
นี่ตัดภาพไปทำแบบกัน
เออ
ก็หยุดแล้วตัดภาพไปทำแบบ
คำแรกก่อนอืม
ทำแต่มันจะไม่ยาวนะ
นี่อร่อยอ่ะ
ต้องใส่ยาว
เอาพอผัดผัดแบบไม่แห้ง
อร่อย กรอบดี
อร่อยจริง อืม
อร่อย
อืม จานเดียวอิ่มทั้งวัน เนี่ยเขาเรียกว่ากินข้าววันละมื้อกินแบบนี้ครับ วันละมื้อจริง
มื้อใหญ่มื้อเดียว
ๆอืมอุ้ยเผ็ดอ่ะน้ำมูกน้ำตาไหลเลยเดี๋ยวจะยุ่งก่อน เหงื่อแตก อืมเผ็ดเหงื่อก่อน นี่นะครับผมดับความเผ็ดด้วยโค้กนะครับนี่มีแล้ว
แล้วดูกินข้าวดูวิว
แก้วหนึ่ง
ขอล้อมรอบ
วิวดีมาก
ดี อากาศดีด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูวิวด้านหน้าร้าน ว่าวิวเป็นขนาดไหนเดี๋ยวของหน้าให้ดู
ข้าวหลัก
ตรงนี้นะครับคือวิวร้านที่ผมนั่งกินข้าวนะครับเห็นไหมครับ ผมอยู่ตรงป่าตรงนี้จะเป็นมั่นเออไร่มันสำปะหลังนะครับด้านหน้าผมเนี่ย ด้านหลังนี่เป็นภูเขาทั้งแถบเลยดูนะครับภูเขายาวทั้งแถบเลย ตรงที่ผมอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอำเภอเขาสวนกวางนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ดูภูเขาดูวิว อาหารหลักร้อยครับวิวหลักล้านเดี๋ยวเราไปกินกันต่อนะครับ หลังจากเมื่อกี้พาไปชมวิวแล้วนะครับกินต่อ อืม อร่อยจริงๆ นี่ครับ ข้าวกับหมูกรอบคำโตๆ หมูกรอบที่นี่แบบ เป็นกะเพราแบบผัดแห้งๆนะครับอร่อยดี ใส่พวก พริกเยอะ เข้าใจเลยนะพริกหยวกด้วย อืม โอ้นี่เป็นหวัดนะครับ อืม ใบกะเพราใส่เยอะสะใจมากนะครับหอมใบกะเพราครับ ผมสั่งแบบ ข้าวพิเศษ สองก้อนเลยนะครับข้าวข้าวสวยสองสองโหลเลย อืม
เสียงมันไม่สด
อร่อย
เสียงไม่สด
เดี๋ยวฟังเรื่อง
เผ็ด
ไม่ไหวละ แต่แล้วอิ่มแป้เลย
นะ
อิ่ม
เรื่อยๆกินเรื่อยๆครับ กะเพราถาดแบบสั่งพิเศษนะครับจานนี้ มีจานเดียวทั้งร้านเลยเพิ่งทำครั้งแรก
จานแรกของร้าน
ได้ ปกติข้าวกะเพราหมูกรอบที่ร้านเนี่ยราคาหกสิบบาทพิเศษเจ็ดสิบ แต่ผมสั่งแบบพิเศษหนึ่งร้อย เพิ่มข้าวเป็นสองเท่าเพิ่มหมูกรอบสองเท่าเพิ่มพริกเป็นเพิ่มพริกเป็นสามสี่เท่าเลย
เป็นแปดสิบ
เอาแบบโคตรพิเศษโคตรจัมโบ้
แม่ค้าไม่ได้กำไรอาจารย์เนี่ย
อืม
ถ้าทำให้เฉย
แม่ค้าไม่ได้อะไรแต่ได้ใจลูกค้า
<laughs> ปกติเขาจะใส่เป็นจานนะครับแต่ของผมนี่ใส่เป็นถาดนี่ดูถาดดูถาด อืม
ชอบน้ำเปล่า
มันเผ็ดนะครับก็เลยเร่ง speed ไม่ค่อยได้มันเผ็ดมากแต่เราค่อยๆกิน
มองอะไรชอบน้ำเปล่า
อืมอืม
ใส่เข้าไป
อืมน้ำเปล่า น้ำเปล่าเอาไหม
เหมือนมากครับ
เหมือนนะเหมือนน้ำเปล่ามากเลยน้ำส้มสายชูแต่เหมือนน้ำเปล่ามาก
มีโอกาส
กินไปตั้งแกะก็คำเนี่ยแจ่มเลยเนี่ย กินต่อครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
ถ้าไม่ใช่ฝาเนี้ยน้ำเปล่าดีๆนี่
อืม
ถ้าเทใส่แก้วยังไม่ได้กินนะถ้ากรอกใส่ปากเลยเปิดปุ๊บใส่ปากเมื่อ
อืม ใกล้หมดแล้วนะครับ กะเพรานี่ผมชอบกินใบกะเพรามากเลยครับ เนี่ยผมบอกให้ใส่กะเพราเยอะๆเป็นพิเศษเลยเพราะมันอร่อยมันหอมตรงใบกะเพราเนี่ยครับ อืมมีอย่างหนึ่งด้วย ผมบอกให้แม่ค้าเนี่ยใส่พริกไทยเยอะๆด้วยนะครับเพิ่มความอร่อย พริกไทยเนี่ยมันหอมครับ
เพิ่มความซ่า
อืม ดูกะเพรา มาแบบนี้เลย
โค้กแช่เย็นโค้กที่จริงใจ
กะเพรา อืม กินให้หมดกินให้เกลี้ยง อืม อืม เอาให้ดู อีกนิดเดียว อีกประมาณสิบคำ มั้ง อืม ดูใกล้ดูใกล้ โอ้ยเนี่ย
อืมจะพอถาม
นะ นี่คือกะเพราถาดของแท้กะเพราถาดที่จริงใจ อืม
โอ้แน่น เรื่อย
เนี่ย เดี๋ยวผมกินกะเพราถาดเสร็จนะผมต้องมากินที่ต่อดูเลย นี่เนี่ยดูดู ผมต้องกินส้มตำต่อมีข้าวเหนียวมีไก่มีไข่เจียว เนี่ยเดี๋ยวกินกินถาดนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกัน
จะหมดแล้วล่ะสิ
รับผิดชอบกะเพราถาดก่อน จะหมดแล้วครับประมาณห้าคำก็หมดแล้วหมดปุ๊บเดี๋ยวผมไปกินส้มตำต่อ
โค้กอร่อย
อืม
โค้กอร่อย
อืมสดชื่นมากเลยเขาเขาแช่ตู้เย็นมาเย็นเจี๊ยบเลย
โค้กเย็นที่จริงใจนะ
ถ้าได้โคกถ้าได้โค้กขวดแก้วอร่อยนี่ กินครับ เหลืออีกประมาณสามสี่คำ อีกสองคำ จบ หมดแล้วเห็นไหม เรื่อง คลิปเนี้ยผมถ่ายแบบยาวๆนะครับไม่ได้ตัดเลยตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายเลยกินเสร็จตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่เหลือไม่เหลือสักเม็ด
เร็วมากเลยอะใช้เวลากินประมาณสี่นาทีนี่แหละ
ฮะ อุ้ยนานอยู่นะนี่เดี๋ยวดูในกล้องเนี่ยอุ้ยนานอยู่เนี่ยดู
ไม่จริงสี่นาทีเพราะว่าพี่จะเดินไง
อ๋อเดินไปดูวิว
บอด้วย
วิวหลักล้าน ดูก๊อฟกินครับ นี่น้องกอฟฟี่ร้อยดื่มนะครับ หนุ่มบาร์โฮสของเรา
ไม่ใช่เพลงลิเก
นี่ครับเดี๋ยวมาดูก๊อฟกินต่อครับก๊อฟนี่เป็น ตัวกินไก่ชอบกินไก่มากครับกินไก่เกือบทุกวันเกือบทุกมื้อฮะ
กินเยอะจริง กินเยอะจริง
ก๊อฟชอบกินไก่ถ้าเป็นไก่ปิ้งไก่ย่างเนี่ยมาสู้ตายไก่ทอด
สี่ตัวแล้วนะ
เค เอฟ ซี ก็ชอบกินได้หมดละ นี่ครับดูดูสภาพไก่ นี่น่ากินมากดู นี่คือซากไก่นะครับที่ก๊อฟกินไป โหดมาก
เนี่ยเหลืออีก
หลังจากกินกะเพราแล้วนะครับเรามากิน ไก่ย่างกันต่อครับ มาที่หน่อย นี่ ข้าวเหนียวกับไก่ย่างกับ น้ำจิ้มแจ่ว อืมอร่อย อันนี้กินแถมครับ <laughs>